สวัสดีครับ มื้อนี้มาอยู่กับช่องยายจาไมก้า พาม่วนนะครับ มื้อนี้สิมายามกุ้ง
สวัสดีครับ
ครับ ก็ได้กลับบ้านอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ มาเลือกตั้ง อบต. สิพาตาทองมายามกุ้ง ตาหนอมเราใส่ไว้เนาะครับเนาะ สิพามายามกุ้ง ยังตาทองแน่นแฮงบ่
โอ้ แน่น
ยกขึ้นติ ได้บ่ตาทอง เอาหลังที่สอง หลังนี้แหละ มื้อนั้นมันติดปลา เอ้ย ติดกบ
มันไข่หลาย
เลี้ยงมันสิมันมาเอง ผักแมว
เออ ผักแมว ผักอียืนหรือเปล่า
นี่เป็นหลังที่สามนะครับเนาะ ขึ้นมาเลยตาทอง
เอาซุมื้อก็ได้ซุมื้อที่ซั่น
มันก็ได้อยู่ แต่มันบ่ได้หลายคือมื้อแรก มื้อแรกของมันได้หลาย
ปลาใหญ่บ่หลาย บ่จะมันบ่กิน แต่ปลาใหญ่หลายกุ้งบ่ค่อยหลายดอก
ได้อยู่อัน
กุ้งขาวจั๊วะ
เอาหลังที่สี่ ไหนเบิ่งตาทอง ได้บ่ โอ้ ได้อยู่
หลายเติบอยู่
ขึ้นมาเขา เป็น 10 หลังตัวซั่นนี่
เรา มื้อนั้นเราใส่อยู่ 14 หลังนี่ มื้อที่เรามาใส่มื้อนั้น
เด้จริง
ใส่
จนกว่ามันสิ
เออ หน้าบูดหูอยู่แต่เช้าเลย หน้าหรือไป มา มา
ผมไปบ้านเมียจะมาละติ
ยังลูก อืม น้อย
ทันสมัยคักเลย
อาจารย์เทพ
อืม น้อย
เขาบ่
คือบ่ห้อยไว้สายไฟ เดี๋ยวมันหัวมันหยัง
โอ้ นี่ตาทอง
เบิ่งเด้อ มันมีแต่โตใหญ่ๆ เต้นดึงๆ เลย
มีแต่โตขาวๆ
ขาว
น้ำมันขาวเด้ เลิกบ่นี่
เลิก
พอ 3 เมตรบ่ลุง โอ้ ไก่ผู้ใดคือหลาย
ไก่ไผตาทอง
หลานชายติ
ไก่น้องนั่น
มาฮอดที่ มันว่าอยู่ได้ มันบ่เข้าเขา ยกขึ้นไปสียังมันก็เข้าเป็นบาง
เข้าอยู่แต่เข้าน้อยเนาะ
มันเข้าเป็นบางทาง มันเย็นแฮงก็หลายก็บ่เข้า
อากาศมันหนาวบ่ แม่นบ่ตาทอง
มันเย็นแฮงหลายมันก็บ่เข้า มันฮ้อนนี่บ่เหลือ
อืม
เข้าแต่ทางนั้นอีกน้อยๆ
อุ้ย เบ
เข้าบ่ตาทองตัวนี้
โอ้ย
ตกเด้ โอ้ ตัวนี้หลาย
หลายเติบอยู่พี่น้อง
ด้านนี้หลาย โอ้ มีตัวใหญ่ มีตัวงามๆ
เบ้
หลังตัวต่ำนี่มันก็หลายปีอยู่ มันบ่ถืออยู่สองหลังสามหลังอีก
เหลือสองหลังสุดท้าย
สองหลังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
แถวนี้ถืกหลายเนาะตาทองเนาะ สามสี่หลังสุดท้ายเนาะ หลังนี้ก็ได้หลายกัน หัวสักเด้ ใช่ ก็ได้หลายอยู่เด้อล่ะตาทอง หลังสุดท้าย
เด้อพี่น้องนี่
เดี๋ยวได้จ่าเด้อ อ๋อ หมานบ่ตาทอง
หมานอยู่พี่น้อง
ให้เบิ่ง
กำลังแก้
เออ ตาทองหมานอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้อง หมาน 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 โอ้ มันหนาวบ่เฒ่า
หนาวตัวแต่คนยังสัก
<laughs>
โอ้ยนี่
ปล่อยนี่ จะปล่อยตัวนี้ จะจับไปทางเรื่องนั่น
หนาวตัว หนาวตัวสั่นที่นอกมันก็ยากมากน่ะ โอ้ย
สั่น สั่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมานอยู่เนาะจ้ะเนาะ ทำงานซอยกันพี่น้อง เห็นบ่ เฮ้ย เบิ่งมีตัวงามๆ งามดิ ลูกเขยก็มาทำธุระเนาะจ้ะเนาะ
มาเลือก อบต.
มันเอาต่อ
เฮ็ดหน้าที่
เฮ็ดหน้าที่ ญาติเขาว่า เสียหยัง
มาใส่
เออ มา เอาพี่น้องเนาะ ว่าป่านะยังเฮ็ดอยู่
เออ ป่า
บ่ผิด เออ อันนี้มื้อนี้สิกินอีกุ้ง เออ
เขาขุดสาหม่องใดกูบ่ได้สังเกต
มื้อนี้กินอีกุ้งกับต้มปลาเนาะจ้าเนาะ นี่ปลาที่สูบไว้เนาะจ้าเนาะ สูบไว้ถ่าลูก ถ่าลูกเขย ถ่าน้องสาวยายคูณ สาวยายคูณ แล้วก็สิต้มกินแซ่บๆเลย มื้อนี้บ่ได้ลงท่งลงท่าดอก หากินหาอยาก <laughs> 2 วันเนาะจ้าเนาะ
เขามันสั่นอยู่
แต่ว่าพี่กูเย็นแฮงกว่า
เฒ่าแล้วกันเนาะ โอ้ย เอา สวัสดีครับที่ละลูก ครับผม ครับผม บ่หมานเลยตัวนี้ มันมี
โอ้ สนิทก็พอได้กินอยู่
มันมีตัวหมานบ่หมานเนาะ พี่จะเดินต่อ
ส่ง
นะ มันเป็นเลาะๆ อยู่นี่
หนาว มันหนาวเนาะ อยาก
ได้อยู่ พอได้กินได้อยากอยู่ ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ เอา บัดนี้ยายก็สิจบคลิป
หักเด้ ระวังนี่
จบคลิปมายามอีกุ้งไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ